มาอัปเดตสวนกันนะครับ ตอนนั้นก็เราขนตู้กาแฟมาละ ที่ว่าเอาไว้เป็นที่เก็บของครับ แต่ก็รู้สึกปูนมันหัก เดี๋ยวต้องย้ายที่แล้วล่ะ ปูนมันแตก ก็ตอนแรกว่าจะ ย้ายไปตรงนู้นนะครับแถวๆกองดินที่แจงกำลังทำงานอยู่ตรงนู้นนะครับ อ๋อวันนี้วันที่25 กันยานะครับ มาอัปเดตสวนกัน ตอนนี้น้ำเริ่มเต็มแล้วต้องหลุมพนมโคกเต็มแล้วนะ ตรงนี้เต็มแล้ว แล้วก็พืชที่ปลูกไว้อันนี้ ต้นลำไยคริสตัล แตกยอดแล้วด้วย ได้ตัวได้ กล้วยตอนนี้กำลังติดลูกนะครับ เราพาไปดูกัน อันนี้ต้นสุพรรณิกา ลักษณะต้นคล้ายๆมันสำปะหลังเลย อันนี้แจงกำลัง ทำหลักครับ เอาไว้เป็นหลักอย่างนี้ ว่าปลูกตรงไหนเป็นปลูกข้าวโพดแล้วบ้าง ปลูกอะไรไว้แล้วบ้างตรงนี้ครับ นี่ กล้วยกำลัง เนี่ยกล้วยต้นนี้กำลังจะติดเครือแล้ว เห็นไหมเห็นไหมจะมีเครือละกล้วยหอมครับ เครือ ไปดูสวนกันท่านทำอะไรกันบ้าง น้อยนา รอดอยู่นะครับรอดอยู่นี่ก็ปลูกค้างแตงกวาครับ นี่ มันก็คงมา ฝรั่งรอดอยู่แล้วก็นี่ ต้นมะม่วงเขียวสวย กล้วยต้นนี้โตเหมือนเป็นโรคครับ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มาคงมะเขือนี่เนาะ ไปครับ มาดูกันตรงนี้ยังไงบ้าง ส้มตัวนี้เหมือนมันผลัดใบนะฮะแล้วก็ มีใบแตกออกมาใหม่อยู่ แต่ ก็มันก็ไม่โตเท่าไหร่ครับรอผ่านไปสักปีก่อน ปีหน้าว่ากันใหม่ถ้าเกิดมันยัง ดูไม่ไปไม่มาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนใหม่ละเห็นไหมยังมี แต่ยอดใหม่อยู่ แต่ก็ไม่ยืดขึ้น ดูกันนี้ต้นกล้วยเนาะ อ๋ออันเนี้ยไม้ล้มครับฝนมันตก ล้มไปตรงนู้น แต่ก็เลื่อยออกมาแล้วครับเดี๋ยวจะทำเป็นท่อนซุงเก็บไว้เผื่อใช้ เว้นระยะสัก4 เมตร นี่กล้วยหอมก็เขา นี่ฝรั่ง ต้นใหญ่ครับ ใหญ่ละ ชะอมก็ยังได้อยู่เดี๋ยวว่าจะซื้อชะอมมาเพิ่มอยู่ครับน่าจะไปปลูกฝั่งตรงนู้นแหละเพื่อให้มันแบบได้แดดเยอะหน่อย ตรงนี้แดดมันน้อย รู้สึกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ครับ กล้วยเริ่มติดเครือละกล้วยหอมเท่าที่นับอยู่ตอนเนี้ย ประมาณ8 เครือแล้วล่ะที่กำลังจะออกนะครับ ต้นไหนที่มันออกปุ๊บเราก็มาได้เราก็ห่อนี้ไว้ อันนี้คือต้นแรกที่ออกนะครับ ห่อไว้ละ เด็กกำลังคือจะห่อก็ต่อเมื่อตอนที่ กล้วยเขาจะเริ่มอย่างเงี้ย ชี้ขึ้นทั้งหมดอ่ะก็จะเริ่มห่ออีกทีนึง เพื่อให้ผิวมันสวยแล้วก็กันแมลงการให้กล้วยหอมมันไม่เป็นรอยครับ แต่ตอนนี้เอาทุเรียนมาลงละ เพิ่มตรงนี้เมื่อก่อนนั้นน่ะมันมีตัวต้นอินทผลัมอยู่ แต่มันไม่รอด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นทุเรียน ทุเรียนรุ่นนี้เป็นเวอร์ชันทุเรียน แบบเสริมรากนะครับ มี3ต้นทาบกันนี่ มาดูกันมันจะโตไหมยังไงบ้างเนาะ อันนี้เราก็ทำค้างผักไปนะครับ อันนี้เป็นแบบ4ขาแล้วก็แบบ3ขา รอบๆสระเลยไว้ปลูกผักที่เป็นไม้ปลูกผักที่มันเลื้อยๆเอา นะกล้วยก็ติด คนดูตอนนี้ฝนตกไปปล่อยนิดๆนะครับ มาดูสวนกัน เนี่ยต้นมะกรูดครับมะกรูด ยักษ์มาก เห็นแจงบอกว่าเป็น10กว่าปีแล้ว20 ปีแล้วตั้งแต่ แรกๆครับ มะยงชิดก็ยังรอดอยู่นะครับที่ปลูกตรงนู้น มะยงชิดรอดอยู่ ต้นอันนี้ ต้นคูณสายลุงก็รอดอยู่ครับ มีบางต้นที่เผอิญเผลอตัดไปอาจจะต้องเอามาซ่อมอยู่สัก 2-3 ต้นนี่แหละ แล้วก็นี่มะพร้าวก็รอดอยู่ เห็นไหมแนวนี้ ฝนก็ตกไปนิดๆ ตอนนี้ก็มีทางน้ำไหลครับทางน้ำไหลจากข้างนอก จากที่ท่วมแถวหน้าชลประทานเนาะแล้วก็ไหลลงมาปุ๊บแล้วก็เติมน้ำเข้าตรงนู้นเพื่อจะมาลงบ่อตรงนี้ นี่แล้วก็ต้นคูที่ปลูกไว้ตรง รั้วนี่ก็ ติดละ เป็นแนวไว้ นะน้ำเข้าทางนี้ครับ เพื่อไปลงหนองใหญ่ตรงนู้น นี่ควายชาวบ้านครับ เด็กน้อยมาดูน้ำท่วมกันเขาเรียกไปน้ำล้น อันนี้ต้น หางนกยูง หางนกยูงเนาะเป็นอย่างนี้ หางนกยูงแล้วก็มีมะขามด้วย เนี่ยก้าต้นหางนกยูง เหมือนมันเม็ดเพาะออกมาเอง เราเลยไม้ค้ำไว้ ส่วนนี้ต้น เสียนท้อ กำลังปรับตัวอยู่มันยังไม่แตกยังมันมียอดอ่อนแล้วนะ น่าจะติดแล้วล่ะ เราซื้อมาจากตลาดนัดครับ นี่เสียนท้อเสียนท้อ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าไปน้ำตรงนี้ก็เต็มละ เนี่ยตัดหญ้าไปครับมันก็เลยดูเอี่ยมขึ้นหน่อย อันนี้ก็ต้นหางนกยูง ตำแหน่งมันได้คือมาอยู่ขอบก็เลยปล่อยไว้ ต้นหางนกยูง แล้วต้นคูนกับต้นยางนาต้นคูนอยู่นู่น ก็โอเคอยู่ เพื่อผมน่าจะตัดไปแหละ เนี่ยเอาใส่ตรงขอบๆนี่เหมือนกันอันนี้เป็นคูนสีเหลืองธรรมดาครับ ปลูกไว้ตามแนวเลยสลับกับยางนา อันนี้เป็นอ้อยหวานคั้นน้ำ พวกนี้ก็เนี่ยมะพร้าวก็ติดอยู่นะครับมีบางอันที่โทรมบ้าง ก็ตามสภาพครับ เดี๋ยวค่อยมาดูแลอีกทีนึง หมดฝนอาจจะใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงครับ นี่ เต็มเลย แต่กระเจียวก็มีอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ายังไม่ออก แต่กล้วยหอมมาออกหมดแล้วครับถ้าจะออกหมดเนาะ เนี่ยต้นคูนก็ติดแล้ว นี่ขนุน อยากทำค้างผักไปครับ จะได้มาผักมาใส่กัน เนี่ยไผ่ก็ติดละ นี่ต้นคูนต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย เห็นไหม โอ้ อัปเดต อ๋อ เนี่ยกล้วยน้ำโซนด้านหลังนี่จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับ ก็ทำค้างผักไว้ นี่กล้วยหอมตัวนี้ก็ติดละ ก็ค้ำไว้ นี่กล้วยหอม โซนด้านข้างนี่จะเป็นคูนสายรุ้งกับอันนี้จะเป็นคูนขาวครับนี่ คูนสีขาวจะเป็นตรงนี้ ตรงรอบนี้เลยคูนขาว ตัวนี้ก็กล้วยออกแล้วนี่ออกเครือแล้ว อ่ะส่วนตรงขอบตรงนั้นน่ะมีอยู่4ต้นครับอยู่ตรงนู้นตรงนี้ ปลูกอันนั้นไว้ปลูกต้นแดงไว้ครับ ไม้แดงเป็นไม้ป่า หลังก็ตัดหญ้าไป มันตกเรื่อยๆครับ ต้นที่เราเคยปลูกไว้ต้นอะไรนะต้น หม่อน ก็ติดแล้วนะครับ นี่ มะพร้าวกำลังประคับประคองอยู่ครับ ทรงดีๆอยู่ นี่ต้นแดงเห็นไหม สูง เกือบเมตรแล้วเนี่ย ลำต้นใหญ่มาก อันนี้ต้น ทองอะไรนะทองอุไรอะทองอุไรครับมาดูกัน นี่เห็นไหมเนี่ยทำเป็นฝายน้ำล้นไว้ครับ เผื่อได้อันนี้เต็มปุ๊บมันจะได้ล้นไปทางนู้นได้แต่ตอนเนี้ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่วันที่ฝนตกหนักๆครับ มันก็ล้นไปบ้างนะแต่ล้นไม่นานปุ๊บมันก็หยุด แล้วก็ดูเนี่ยไผ่ติดเลยไหมครับไผ่ ที่เราปลูกตอนช่วงต้นปีนะครับช่วงประมาณมีนาพอเริ่มขุดเริ่มปลูกอะไรเงี้ยเป็นช่วงมีนาเมษาเนี่ยแหละ เนี่ยน้ำ ผมทำท่อน้ำออกจากนู้นอยู่ล้นอยู่เป็นท่อน้ำล้น นะครับเดี๋ยวไปดูโซนไม้ป่ากันก่อน ในยางนาก็เกิดแล้วนะไม่ตะยังรอดนะครับ นี่ไผ่ อันนี้แฝกกันดินพัง ไปดูตรงนู้นกันไปดูตรงนู้นกัน นี่ต้นสตอครับดูเอาทรงก่อน ถ้าไม่ไหวก็จะ มันรอสักปีกันถ้าไม่ได้ก็เอาออกครับ ดูมัน งำๆไงไม่รู้ เนี่ยยางนาก็โตแล้วอยู่ยางนาอยู่นู่น ถึงยางนาจะจมน้ำครับรอดอยู่นะครับ ทนน้ำครับยางนาทนน้ำ เนี่ยเห็นอย่างนี้นะครับ มันมีร่องรอยที่ว่าน้ำมันเคยท่วมมันเคยแบบล้นแล้วก็ ค่อยๆไหลบ่าลงไป เห็นไหมแต่ ก็เอาต้นคูนมาปลูกแล้วระยะห่างประมาณ4 ถึง 6 เมตรครับเมตรระยะไว้ อันนี้ไผ่สีทอง มันจะเป็นลำสีเหลืองๆนะ นี่เห็นไหมไผ่สีทอง ปลูกไว้ แล้วก็มะขามยักษ์ครับปลูกไว้เป็นแนว พื้นที่เป็นตรงนู้นครับขอบตรงนู้น ก็ไปนู่นต่อ น้ำกำลังระบายมาตรงนี้ครับ น้ำไหลนะ เต็มท่อเลย ต้องระบายน้ำออกครับ ส่วนทางขึ้นทางข้างบนนู้นเป็นน้ำที่มาจากสวนป่าครับ ไหลลงมา ส่วนที่ปักมาตรงนั้นก็เป็นต้นคูณต้นคูณปักไว้เป็นแนวไว้ นี่ก็ต้นคูณปลูกไว้ ส่วนน้อยหนาเนี่ยทำสาวครับคือ ตัดแต่งกิ่งใหม่เดี๋ยวให้มันแตกออกมาใหม่ นะครับ มังคุดก็รอดแล้ว มังคุด รอดอยู่เมื่อปีที่แล้วมาปลูก ส่วนต้นอื่นๆ นี่คือ โซนสวนป่าครับ ก็จะมีพยุงยางนาตะเคียน มะค่าอะไรเงี้ยครับสวนประดู่ไหมครับสวนประดู่ไม่ได้ปลูกเพราะโซนเนี้ยประดู่เป็นไม้หลักอยู่แล้วประดู่เต็มเลย ยางนาที่ปลูกใกล้นี่ฮะโอ้ พอๆกับนิ้วโป้งละ โคมัน เห็นไหม ใหญ่เลย ต้นเนี้ยต้นใหญ่ละ พุ่งคนเลย ส่วนพยุง ก็ไซส์ประมาณนิ้วโป้งเหมือนกันครับอันนี้คือต้นพยุงเนาะ เฉลี่ยก็เนี่ย นิ้วโป้ง นิ้วโป้งมันนิ้วโป้งเลย นี่ตะเคียนก็ยืดละตะเคียน เป็นไม้แปลกมันเปลือกมันแบบเหมือนผิวมากเลยมันมายีเลย เนี่ย เปลือกบาง โซนสวนป่า ส่วนต้นที่สูงๆตรงนู้นนะครับ กระถินนรงค์ หรืออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละแต่มันโตไวมากผมมาปลูกตั้งแต่ปีแรกๆที่มันแบบ ต้นมันหักอ่ะแต่ตอนนี้มันแทงขึ้นมาสูงสูงสูงกว่า ต้นเดิมของมันอีก อันนี้หนอนลงครับหนอนกินหนอนลงไปของยางนา ได้ครับ จริงๆก็ตัดแต่งได้แหละ แต่ตัดมามันก็ยังมาอีกอ่ะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติครับใส่ปุ๋ยเอาบำรุงเอาครับ แล้วก็มีต้นสักนี่มีอยู่ นี่ตะเคียนนี่ต้นตะเคียนสูงอันนี้ต้นตะเคียนต้นที่ใหญ่ที่สุด ในสวนนะครับ สูงเลยหัวผมแล้วล่ะ โอ้โหยืดขึ้นยังเยอะเลย นะครับประมาณนี้ ส่วนทุเรียนที่อยู่ฝั่งนู้น ยังเหมือนเดิมนะครับยังรอดอยู่แต่มีใบออกแต่ไม่แตกยอดขึ้นก็กะว่าประมาณช่วงหน้าหนาว เดี๋ยวจะ เขาเรียกอะไร เปิดแสงอีกทีนึงเพื่อมันอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ย มันล่มไปมันเลยไม่ยืดครับ ในต้นมังคุดก็ยังรอดอยู่เปิดให้มันรับแสงละหายไปเป็นปีละตรงนู้นก็เป็นต้นเงาะครับอยู่ใกล้น้ำ รอดอยู่ละ ให้มันโตเดี๋ยวไปดูสวนนั้นข้างๆเราก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง น้ำก็เยอะครับช่วงนี้น้ำเยอะฝนเยอะหมดเลย ไปดูกันไปดูกันไปดูกัน น้ำแรง อ๋อโซนตรงนู้นผมเอา อะไรนะ เฟื่องฟ้ามาปลูกไว้ด้วย กันคนครับคนชอบแอบเข้ามาในสวน ไม่รู้ชอบเข้ามาทำไม นะครับเดินดูกัน เนี่ยน้ำปิ่มเลย เกือบปิ่มขอบเลยครับ เราจะเดินย้อนขึ้นไปดูทางเข้ากันนะครับ นี่ตอนนี้ก็ปลูกอยู่แตกใบละอันนี้รอดละ ซื้อมาจากตลาดนัดครับ นี่ยอดขึ้นสูงละแทงยอดละ แสดงว่ารอดแล้วล่ะ นี่ยอดออก อันนี้โคนเพิ่งปลูกใหม่ครับเมื่อวานนี่แหละ เราดูไปก่อน อันนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ อ๋อ เหมือนโดนน้ำเยอะไปหน่อย แต่ก็แตกใบอ่อนอยู่แล้วครับแต่มันยังไปต่อได้อยู่แหละ ยังแตกใบอยู่ รากเดินแล้วล่ะ อันนี้ มะพร้าวน้ำหอมกะทิครับ ไม่เหมือนใบไหม้เนาะแต่ก็ ทรงดีอยู่ อันนี้ กระท้อน ไม่ไปไม่มาครับ เนี่ย ก็ไม่ตายนะแต่ก็ไม่มียอดใหม่ขึ้นมาครับไม่รู้จะยังไงบ้าง เดี๋ยวดูสถานการณ์เราดูไปก่อน อันนี้กล้วยสู้ชีวิตครับกล้วยน้อยสองต้น มานึกว่ามันจะตายแล้วอะแต่ก็ยังฟื้นแทงขึ้นมาใหม่ ก็รอลุ้นนะครับว่าจะรอดไม่รอดคนอื่นเขา ออกลูกหมดละอันนี้กำลังเพิ่งตั้งหลักได้ นี่ก็มะพร้าว น้ำหอมกะทิ นะครับตอนนี้ก็กะเพรามาขุดมาปลูก กะเพราแดงนะก้านแดงๆในกะเพราแดงหอม เนาะ นี่ครับปลูกนี่ไว้นี่แตก ผมจำชื่อต้นไม่ได้แล้วอะ ตระกูลพฤกษ์นี่แหละแตกยอดละ สมมติรากติดละ พวกนี้คือ มันจะเปิดแสงมาปุ๊บเนี่ย แทงยอดขึ้นมาใหม่หมดละ แตกยอดเลย นี่ก็ขึ้นมา เห็นไหม ขึ้นมาหมดละแทงยอดหมดละ นี่เห็นไหม หลอดหลอดนะ ต้นกระอะไรนะ กระเวก ผมจำชื่อต้นไม่ได้อีกแล้วอะ อัปเดตดูกันเดี๋ยว สงสัยอะไรได้ถามในคอมเมนต์เอาก็ได้ครับนี่อันนี้ก็แทงยอดละ รอดมีใบใหม่เกิดขึ้น อันนี้ขุดทางเป็นใส่ท่อใหม่ครับระบายน้ำเพราะถ้าเกิดน้ำนี้เต็มปุ๊บก็จะได้ไหลมาตรงนี้ อันนี้บัวมาปลูกใหม่ครับบัวสายสีม่วง นี่อันนี้ เพื่อที่ผมตัดยอดไปมันเหมือนมีหนอนครับเลยตัดยอดไป เดี๋ยวมันจะตายทั้งต้น น้ำก็จะติ้งน้ำมันล้นมา ตรงโซนเนี้ย เดี๋ยวจะทำแปลงผักครับ ตัวนี้นะเป็นแปลงผัก ส่วนตรงอื่นก็จะทำเป็น เขาเรียกอะไร ไม้ที่เป็นล้อมเอาไม่ใช่ล้อมเอาเดี๋ยวเขาเรียกไม้ที่เป็น เลื้อยเอา อันนี้ก็บัวสายครับบัวสายสีม่วง ปลูกอยู่ ส่วนนี้พยุงครับ อันนี้ล้อมมาปลูก โอ้ยใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกครับ กำรอบกำรอบ นะกำรอบกำรอบได้อยู่ กำได้ มีใบออกมียอดออกเกิดแน่นอน ส่วนตรงนั้นเลยที่เป็นตอครับ ตอนแรกนึกจะไม่รอด ก็รอดนะครับ ก็เดี๋ยวรอ ผ่านฝนไปสักหน่อยก่อนแล้วค่อยตัดให้เหลือแค่ต้นเดียวตอนนี้ให้แตกกอเพื่อเอาต้นหลักก่อน ไม่รู้ว่า ถ้าดูกิ่งเดี๋ยวเขาตัดแต่งอีกทีนึงหาต้นหลักให้ได้ก่อน แล้วมาตัดแต่งอีกทีนึง จะได้เหลือลำเดียวเพราะเราต้องการไปทางต้องการใช้เป็นท่อนสูงครับ ใบหนักอีกนะ ท่านดู โอเคครับมาดูกัน นี่แทนกำลังเอา เมล็ดพันธุ์ข้าวโพด ใส่เสียบๆแซมๆไว้สับวางระหว่างต้น หม่อน นี่ ต้นแดงก็ขึ้นนะครับ แทงยอดใหม่ด้วย มียอดใหม่ ต้นแดง โอ้โหในมันโค้งครับ ไม่แน่ใจว่าต้องค้ำหรือยังหรือว่า เพราะมันรู้สึกหนักแล้ว นี่ก็ค้างผักครับ นี่ต้นแดง นี่ อันนี้มะม่วงอะไรนะ มะม่วงกะล่อน นี่ ไฮไลท์ครับอันนั้นกล้วยไข่ กล้วยไข่ ขุดมาปลูกตอนแรกนึกว่าจะไม่รอด รอดเฉยต้นเล็กหน่อยครับ มีอยู่ต้นเดียวในสวนเนี่ยครับต้นไข่กล้วยไข่ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ผมได้นำเสนอครับ เพราะเพิ่งเคยทำครั้งแรกครับ ค้างผักครับ อันนี้ว่าจะทำเอามาเอาบวบเหลี่ยมมาใส่ ก็ถามว่าขนาดไหนแล้วก็ระยะห่าง2x2ครับ มีอยู่4เสา เผื่อถ้าเกิดทำค้างผักค้างบวบค้างถั่วพูอะไรเงี้ย พอได้ปุ๊บ มันก็จะเย็นๆเนาะก็สามารถเอามา เสื่อมานั่งหรือมานั่งตรงนี้ได้ก็จะมีร่มจากเถาวัลย์ตรงเนี้ย เถามานะ ช่วงก่อนๆก็ปลูกถั่วปลูกอะไรไว้ครับถั่วฝักยาวอะไรอย่างงี้ ก็ได้กินเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ แก่แล้วล่ะ อาจจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวต้องหาเปลี่ยนอันใหม่ละ ถั่วฝักยาวใช่ไหมถั่วฝักยาว ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้มันอะไรนะ มันญี่ปุ่นครับเอามาลองปลูกดู เดี๋ยวต้นเดือนเนี่ยก็จะได้ขุดดูแล้วว่าจะได้หัวไซส์ไหนกินแล้วเป็นยังไง เนาะ1 2กองนี่แหละครับ2กอง กองที่3อยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้ ผักปังจากภาคเหนือครับ แต่ไม่ได้เอายอดจากภาคเหนือมาหาแถวนี้เอา เนี่ยยอดมันเป็นอย่างนี้ คนเหนือเขากินยอดกันครับกินดอกกันดอกผักปัง ผักปังผักปังนี่ แต่มันไม่แตกเป็นแบบเนี่ยผักปังบ้านที่บ้านครับมันจะแตกเป็นอย่างเงี้ย แตกเป็นแบบหลายแยก มันเลยไม่เหมือนกันแต่ก็พอทำได้อยู่ก็เอาแกงได้อยู่ ส่วนนี้ส่วนประดับก็นี่ รักแรกพบกำลังแตกไปใหม่ ก็เห็นพี่นาก็จะมีดอกแต่ฝั่งตรงนู้นมีดอกละ สับปะรดสีพูดถึงสับปะรดสี สับปะรดที่ เนี่ยตอนเนี้ยติดแล้วนะครับสับปะรด ที่เอามาเอาหัวมาปลูก ติดหมดละ ตอนนี้ก็มีบัว แต่โดนเหมือนโดนอะไรมากัดใบมันแบบ บัวสายเหมือนกัน นี่ อันนี้มะยงชิดครับ ดูกัน แล้วนี่ก็ กำลังเตรียมทำค้างครับเอาค้างเนี้ยมาใส่ทางด้านข้าง โอ้โอ้โอ้อันนี้เอาก่อน อึบอึบอึบ อันนี้ ทอดถั่วบราซิลไว้ เดี๋ยวค่อยขยายอีกทีนึง มันยังมีหญ้าเยอะอยู่ครับ ดอกมันจะสีเหลืองๆอะ ดอกสีเหลืองๆอย่างนี้ นี่ดอกถั่วบราซิล แต่มันมีหญ้าคุมอยู่ต้องค่อยๆปรับปรุงให้มันสวยงามอีกทีนึง ส่วนนี้รักแรกพบครับ นี่ออกดอกแล้ว อ๋อ เดี๋ยวมันจะค่อยๆออกตามมากัน นี่ครับ ส่วนนี้ก็ปลูก ไม้ตัวนี้ไว้ ตรงนู้นเป็นบัวหลวง อยู่นู่น บัวหลวงอยู่นู่นนะครับ <laughs> ติดอยู่แหละผมเคยเห็นดอกมันอยู่ ตรงนี้เป็นตาน้ำ น้ำจะไหลเนี่ยแล้วก็ไหลลงท่อตัวเนี้ยไปใส่เติมในท่อ ในหนองใหญ่อะเติมไปเรื่อยๆเลยทีละนิดทีละนิด จะมีเสียงน้ำตกตลอด เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมน้ำ ผมก็เอาหินมารองไว้ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะกัดเซาะเยอะเกินไปก็เลยเอาหินมาไว้เห็นไหมครับ โอเค ส่วนใหญ่ตรงโซนตรงเนี้ยจะเป็น ต้นคูณสายลุงครับเอ้ยต้นคูณสายลุงถูกละสีลุง ขอบๆนี่เลยรอตอนที่มัน โตน่าจะสวยครับแต่ตรงรู้สึกจะต้องไปซ่อมตรงนู้นน่ะสัก 3-4 ต้นนี่แหละเพิ่นตัดหญ้าแล้วไปโดนต้นมันเล็กครับมองไม่เห็น แต่พวกนี้อยู่รอดละเนี่ยต้นคูณเหมือนกัน ส่วนนี้อินทผลัมครับมีอยู่2ต้น เราดูทรงก่อน เพราะว่า อันที่มันกินได้ก็ต้องเป็นอินทผลัมตัวเมีย เพื่อนคนที่เขาปลูกแล้วได้เลยก็คือมันเหมือนเขาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับอันนี้น่าจะเพาะจากเมล็ดมา <laughs> เราลุ้นกันอีกทีนึงถ้าได้ตัวผู้ก็ต้องตัดทิ้งครับแต่เป็นตัวเมียก็รอดไปเนี่ยมี2ต้น ก็เป็น ก็ยังไม่แตก ใบใหม่เท่าไหร่เอ้ยยังไม่แตกแล้วแตกแล้วอยู่ตรงกลางนี่แตกใบใหม่แล้วเห็นไหม นี่ตรงนี้แตกใบใหม่แล้ว ทรงดีอยู่ โอเค เนี่ยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกที่เนี่ย ต้นไม้หลักๆจะเป็นไม้ประดู่ประดู่เยอะมันก็เลยมีพวกประดู่กับต้นสักอะ กระจายตัวเยอะแยะเลย โอเคเดี๋ยวประมาณนี้แหละ เนี่ยอย่างที่ผมบอกช่วงก่อนผมก็ ปลูกได้กินมะลุงมะละตรงนี้แหละปลูกเป็นแบบไม้ล้อไม้เลื้อยอยู่ แต่หมดฝนอาจจะเริ่มทำปลูกผักกินเองให้มันจริงจังแล้ว อ๋อตรงนี้ลืมอัปเดตเนาะ น้อยนาครับน้อยนา เกิดละนี่โซนนี้ มะม่วงครับมะม่วงเห็นไหมมะม่วง ส่วนนี้อะไรนะ ชื่ออะไรแปลกๆที่แจวมันลงครับมันเป็นขนุน มันคล้ายๆขนุนแหละ ผมจำชื่อไม่ได้ละต้นนี้ อ๋อเพิ่มเติม ถ้ากล้วยจะออกนะครับ สังเกตอะยอดสุดของมันอะ มันจะมีใบน้อยๆโผล่ออกมาหน่อยนึงแสดงว่าเดี๋ยวต่อไปอะปีมันจะออก เนี่ยเป็นการสังเกตให้ว่า กล้วยจะออกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเห็นไหมมันจะมี ใบเหมือนใบเลี้ยงตอนสุดท้ายนะยอดสุดท้ายนะถ้ามีใบน้อยๆที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเตรียมมาเลยเดี๋ยว ปีมากล้วยออกแน่นอนครับ เมื่อกี้เสียงควายครับควายร้องอยู่นู่น เห็นไหมควายอยู่ข้างนอก ควายของชาวบ้านมาปล่อยเลี้ยงอยู่ข้างแถวชลประทานครับ นี่ก็มายมชิด โอเคส่วนเราก็จะประมาณนี้ครับ มีแผนว่าจะทำ ศาลาริมน้ำอยู่ตรงนี้ เป็นที่ตรงนี้ ศาลาริมน้ำอยู่นี้แล้วก็ ถ้าจะทำบ้านที่มันมีห้องน้ำอยู่เป็นกิจลักษณะน่าจะอยู่โซนนี้ครับ เตรียมพื้นที่ไปละ เราหมดฝนก่อนครับ โอเค ตอนนี้สวนเราก็อัปเดตประมาณนี้ครับ แล้วมาดูกันตอนนี้ฝนกำลังจะมาอีกแล้ว ฝน หมดไปเลย เพราะเห็นว่าจะมีพายุโนบู จะเข้ามาช่วงก่อนสิ้นเดือนเนี่ย พายุโซนร้อนเนาะ โอเคครับอัปเดตสวนประมาณนี้ครับสวัสดีครับ